ไม่เอาเก็บไปเข้ารถอะไรแล้วเรียบร้อยแล้วมันนึกขึ้นได้ว่าต้องถ่ายอ๋อ
Attention please, Miss Mizuno Hanae. Miss Mizuno Hanae, please contact airport information counter in the arrival lounge on the second floor. Thank you.
พี่หมีพี่หมีมีมอม้าไหมคะ พี่หมีมีมอม้าไหม พี่หมีไปทางนี้สิคะ พี่หมีต้องมีมอม้านะ
คิดอยู่นะ
ห้องคุณอันไหนอ่ะ ตรงไหนก็ได้ครับ ตรงนั้นแหละค่ะ
ซูมยังไงพี่หมี
ถ้ามีแอคโคเลยนะหมีหมี
สาวไม่พูด
พี่หมีมอพี่หมีมอมาไหมแกจำได้ปะ
พี่หมีมีมอม้า
เหมือนกับหัวคิดเกาหลีห้ามทำรอลิงค่ะ
เดี๋ยวไปรอบไหนเราก็จะไปด้วย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ก่อนแม่คุณแม่หน่อยไหม
เอากล้องนู้นดีกว่ามั้ง
กล้องนู้นจะดีกว่า
ขอบคุณครับ
แต่เบอร์อะไรกัน
สองสองสองแปด ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่ง สองสองสองแปด และชช้างมม้า แปดเจ็ดห้าแปด
หลบอยู่
ชช้างมม้า แปดเจ็ดห้าแปด กรุณากลับไปที่รถของท่านด่วนขอบคุณค่ะ
ไม่ได้แบบว่าชาร์จผมชาร์จแบบ บ๊ายบายเที่ยวสนุกนะ สวัสดีค่ะแม่
ลมแรง
บาย
พอมามาหายไป
ค่ะสวัสดีค่ะ
แสดงว่าตรงนี้เขาให้ถ่ายแต่ว่าตอนที่ตรวจเขาว่าตอนถ้าเกิดผ่านเกณฑ์แบบว่าตรวจในตอนเข้า
ใช่